เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย error มันบอกว่า load world error นะครับ อะไรเนี่ย what the fuck เฮ้ย แล้วจะ <laughs> โอ้โห อัปเดตที save กูหายอีกแล้วครับท่าน มันบอกเอ่อ โปรดกรุณาสร้างใหม่ด้วยนะคะ ถือว่าเซิร์ฟที่มึงเล่นมาไม่เคยเกิดขึ้น เอางั้นเลยครับ ได้ครับ <laughs> ได้ครับ เฮ้ย แต่ว่ามีอัปเดตใหม่มันก็น่าสนใจนะ ผมเห็นว่ามันมีเอ่อมีหมูมีงูด้วยนะ ก็เลยลองมาเล่นดูครับ แต่ว่าที่ไหนได้ครับ แม่ง <laughs> ลบ save ตูแล้ว โอ้ น้ำตาจะไหลดูดิ โอ้ย เฮ้ย นี่ไง เดี๋ยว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  รู้สึกเกาะเพิ่มขึ้นมานะ แล้วก็ แล้วก็เหมือนมี map ให้เลือกนี่ไงครับ มันมีเกาะเพิ่มขึ้นมาจริงแล้วตรงนี้มันจะเป็นสีดำครับ เนี่ยสามจุดตรงเนี้ยจะเป็นสีดำนะแล้วก็ตรงมุมนี้ก็ไม่มีด้วยนะเกาะ มันเพิ่มขึ้นมาโอเค ก็น่าเล่น เอ้ยเจ๊กะจะเกิดอีกเกาะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดผิดเกาะครับ เกิดผิดเกาะ น่าสงสารเนอะ เครื่องบินมึงตกเป็นสิบสิบรอบแล้วเนี่ย <laughs> ใส่ชุด <laughs> โอ้นี่คือพนักงานออฟฟิศ พนักงานออฟฟิศทำไมใส่ชุดอย่างเงี้ย โอ้ ยังไม่ทันได้ลงเกาะเลย โอเคครับ นี่ครับ ดูดิฮะ ดูดิครับ สิบเก้า day survival คืออุตส่าห์รอดมาตั้ง สิบเก้า วันดันมา delete save ตูซะงั้น ขอบใจ เออเนี่ยเราต้องเกิดเกาะที่มันใกล้ๆกันแล้วก็ใหญ่นะครับ อย่างเช่นเกาะ ตรงนี้ก็ดีนะ เดี๋ยวเดี๋ยวต้องหาดีๆก่อนนะเกาะนี้ คือเราต้องเกิดเกาะที่มันใหญ่แล้วก็มีคุณภาพนะครับ เกาะนี้แหละ เกาะนี้น่าจะดีสุดแล้วมั้ง นะครับ แถมเกือบจะเป็นจุดศูนย์กลางของเกาะทั้งหมดด้วยนะครับ ส่วนเกาะนี้มันเกาะเล็กเกินไปไง โอเค เกิดแล้วครับ โอ้ เกิดมา <laughs> เห็นสภาพที่มันไม่มีอะไรแล้วมันน่าเศร้า นะครับ คือตอนนี้โคตร ดวงตาโคตรไร้จุดหมาย โอ้ อะไรวะ เล่นมาตั้งนาน มันลบ save แล้วก็ ให้เล่นใหม่ โถเว้ย ถ้าเกิดแทนที่มาด้วย mod เอ้ย โหมด co-op ด้วยแล้วก็นี่ผมจะถือว่าดีนะ ก็ยังถือว่าคุ้มอยู่กับการเสีย save ของผมไปเนี่ย แต่นี่ <laughs> มึงเพิ่มหมูกับงูขึ้นมาแค่สองตัวแค่นี้ แลกกับการลบ save save พวกตูทั้งหมดอะ save ของคนที่เล่นเกมนี้ โอ้ มันคุ้มเหรอ มันคุ้มครับเนี่ย เฮ้ย เก็บแบบใหม่แล้วด้วย แถมถือก็ถือก็จับแบบใหม่อะ จริงๆแล้วลูกมะพร้าวเนี่ยมันจะเห็นแค่ครึ่งนึงเองเนี่ย มันจะไม่เห็นมือตอนที่ว่าเราถือนะฮะ แต่นี้เราจะเห็นมือแล้วก็เด็ดมาได้ด้วย อัปเดตใหม่ ละเอียดกว่าเดิมนะครับ เพิ่มเติมคือ save หาย <laughs> กินก่อน เออ โอ้เซ็งเฮ้ย อ้าวหนึ่งช่องเก็บได้สอง เก็บได้สองลูกแล้ว โอ้โห นะครับจริงแล้วมันเก็บได้สี่ลูกนะช่องเนี้ยมันเก็บได้เอ่อของเนี่ยทั้งหมดเก็บได้สี่ชิ้นทั้งหมดเลยครับตอนหนึ่งช่องเนี่ยนะครับแต่อันนี้มัน มันปรับให้มันเก็บได้แค่สองเหรอ เฮ้ยอย่างนี้มัน <laughs> มันกระเป๋าโคตรจะเล็กเอ้ย หมู ลูกหมู มานี่ก่อนมาหาปลากูจะเชือด มานี่หน่อยมานี่หน่อยมานี่หน่อยเดี๋ยวนะ มันต้องทำหอกก่อนดี นี่มีการหยิบจับได้ด้วยเออถือว่ามันทำให้รู้สึกฟินมากขึ้นนะ <laughs> ฟิน ฟินต่อการหยิบจับ แต่มันได้ชิ้นเดียวเนี่ยดิมันรู้สึกโอ้อะไรวะ มันน้อยเกินอ่ะมันไม่จุใจ ไม่ดิมันไม่จุกระเป๋าอ่ะ เอ้ยไม่ใช่ดิ หนึ่งทับสามเอ้า อ๋อมันเก็บได้สี่เหมือนเดิมเลยเพียงแต่ว่าเราสามารถเปลี่ยนได้ไงเช่น อันนี้เรากินไปแล้วประมาณนี้แล้วก็อันที่สองเรายังไม่กินประมาณนั้นนะครับ ก็ไม่แน่ใจนะเดี๋ยวลองเอ่อลองหาของอีกสักหน่อยแล้วกัน อันนี้ต้นมะพร้าวครับ เก็บอีกหน่อย โอเคนี่ไงก็ยังสี่อยู่เดี๋ยวหาหินอีกสักก้อน แล้วก็ลองเก็บดูว่ามันเก็บได้สี่หรือเปล่า ปึ๊บ เออใช่ยังเก็บได้สี่อยู่ครับ มาทิ้ง ทิ้งไป อืม อัปเดตใหม่ <laughs> save หายโอ้เซ็งเป็ด มีหมูกับงูเพิ่มขึ้นมาสองตัวซึ่งถ้าเกิดเป็นคนที่เล่นแบบสร้างของยังไม่เยอะเนี่ยจะบ่นไม่มากนะครับจะบ่นไม่มากเลยแต่ว่าผมนี่เล่น สิบเก้าวันในเกมครับคือคุณผู้ชมลองคิดดูเดี๋ยวครับมันจะนานมากนะนานมากครับผมสิบเก้าวันในเกม ถ้าเกิดเทียบกับในชีวิตจริงแล้วก็ประมาณสองวันนะผมเล่น นะครับ เอ้ยสองวันยังน้อยไปครับเพราะว่าผมสร้างเรือสร้างบ้านแล้วด้วย สร้างเยอะ แล้ว <laughs> แล้วมันแบบโอ้ refresh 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 หมดเลยครับ refresh กลายเป็นเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่ครับ New World เลยทีเดียว เริ่มใหม่หมดเลยคือมันมันมันเซ็งมากครับมันรีมาสี่ห้ารอบแล้วเนี่ย save คือผมเล่น ในตอนเวอร์ชั่นเก่าเนี่ยก็เล่นเอาไว้ถึงจุดจุดหนึ่งแล้วนะครับก็คือสร้างบ้านอะไรครบแล้วแล้วก็รีโอเคอันนั้นยังพอทนพวกของมันยังน้อยอยู่ไงแต่พอสักพักเล่นไปอีกปุ๊บมันรีอีกโอเคนั้นถือว่าถือว่าเอ่อถือว่าเสียค่าโง่ที่เล่นไปก่อนหน้านี้ แต่พอมารีครั้งนี้เริ่มเริ่มคิดแล้วอืมมันใช่เหรอรีบ่อยไปนะ ทำไมไม่เหลือไว้ให้บ้าง ก็แค่เพิ่มจาก save เก่าเนี่ยเพิ่มหมูกับงูขึ้นไปกับระบบการเก็บของแค่นี้ เฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยมีถังเกิด บนเกาะด้วย ยิดเค เพิ่งเคยเห็นเลยเนี่ย มีถังเกิดบนเกาะด้วยครับ โอ้ เออ Amazing ขึ้น แต่ว่า part นี้ เอ้ย เกมนี้ <laughs> เกมนี้นะครับ ผมจะไม่เล่นยาวๆนะครับ ผมจะเล่นแบบเรื่อยๆนะครับ นี่ด้วยถัง ก็คือผมจะเล่นแต่ว่าไม่คิดจริงจังนะ ก็คือไม่สร้างบ้านไม่อะไรทั้งนั้นเลยครับ เพราะว่า มัน ตอนอัปเดตเนี่ยมันก็หายเหมือนเดิมอ่ะ คือจะเล่นไปทำไมไร้จุดหมายโคตรๆรอให้มันแบบบอกว่าเออจะไม่ลบ save แล้วนะ มีโหมด co-op แล้วด้วยประมาณนะครับ ผมถึงค่อยเล่นแบบจริงจังนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยากจะเล่นแบบ save ไม่หายเนี่ย ผมคงต้องโหลดเถื่อนนะครับ ต้องโหลดเถื่อนมาเล่น <laughs> แต่ว่าตูมีแท้แต่ว่าไปโหลดเถื่อนอีกทำไมนะครับ ความรู้สึกประมาณนั้นน่ะ ก็เลยไม่ก็เลยไม่ค่อยอยากจะโหลดครับ ก็เลยเล่นไปเถอะเนอะ เขาสร้างไม่เล่น อันนี้ผมอาจจะบ่นมากหน่อยนะครับ คือ <laughs> มันเล่นมานานแล้วด้วย มันผูกพันนะครับ มันผูกพันกับ save อะ save เกม ใครที่เล่นเกมแบบเล่นเรื่อยๆเปื่อยๆนี่จะไม่รู้สึกหรอกครับ แต่เราเนี่ยเล่นแบบจริงจัง จริงจังแค่ไหน แค่ไหนเรียกจริงจัง นี่เราว่ายน้ำไปที่เกาะดีกว่าครับ ต้องไปดูเกาะอื่นด้วยว่ามีอะไรมาใหม่หรือเปล่า นะครับ เสียงนกก็ยังรำคาญเหมือนเดิม ร้องทำห่านอะไร เอ้ย ร้องทำนกอะไร ไปดีกว่าครับ ไม่โคตรรำคาญ เฮ้ย เสียงงี้ ไอ้จอด ไอ้จอด ไอ้จอดไม่ต้องยุ่ง ไม่ต้องเจอเลยไอ้จอด ไหนวะไอ้จอด นั่นไง <laughs> จำเสียงได้ มันจะมีเสียงแบบบรึง แล้วก็บรุบบรุบเสียงน้ำอ่ะ นั่นก็คือสัญญาณว่า เฮ้อ รออาหารแล้วนะ อาหารอยู่บนเรือนะ เดี๋ยวรอเด็ก บอกเลยไม่ได้เด็ก นั่นแป๊บเดียวถึงเกาะแล้ว เพราะว่าเราเกิดในเกาะที่มันอยู่ใกล้ๆกันนะครับ เกาะเนี่ยติดกันเลย เกือบๆจะติดกันน่ะนะฮะ เฮ้ยนั่นมันอะไรครับ เป็นจุดเล็กๆ อืม ถังเหรอ เรือเหรอ ไม่รู้ว่าต้องไปดูใกล้ๆ อ๋อ เป็นเรือนี่เอง แค่มัน เอ่อ มันโหลดช้าครับ แมปมันโหลดช้า ไกลๆนี่มันจะโหลดช้าหน่อย กดแท็บ กด เอ้ย เดี๋ยวดูเวลาหน่อยดิ เวลาสี่โมงเลยนะครับ สี่โมงเย็นแล้ว เราต้องรีบหน่อย เราไม่อยากให้มันค่ำมืดค่ำ เดี๋ยวมันจะน่ากลัวนะครับ หลอน หลอนด้วย แถมทำอะไรก็ไม่ค่อยจะสะดวก ลงไปหาของใต้ทะเลหน่อย บรึบ ว่าแต่มีการถืออย่างอื่นไหมเนี่ย เออ เกะกะ ฮึบ ฮึบ รู้สึกว่ากล่องจะไม่มีเกิดแล้วแฮะ ปกติมันมักจะมีกล่องนี่ว่า แต่ว่ากล่องมันไม่มีแล้ว มันมักจะมีกล่องวางเอาไว้อยู่อะ ในเรือเนี่ยนะครับ หนึ่งลำมันจะมีอยู่หนึ่งกล่อง แต่ครั้งนี้มันไม่มีเว้ย นะ ปีน เอ้ย นี่ไง ไอ้กลมๆ บอล เอาไว้สร้างเรือได้ เออ เดี๋ยวขอดูช่องคราฟก่อน ช่องพยาบาลก็ยังไม่เห็นเหมือนเดิมครับ ว่ามันคืออะไร สามารถปลูกฟาร์มได้ สามารถทำฟาร์มได้ อันนั้นก็ปกติครับ เหมือน patch ก่อน สร้างบ้านก็เหมือนเดิม สร้างสิ่งของ ก็เหมือนเดิม เพิ่มเติมก็แค่หมูกับงูครับ ตามนั้นแหละ ที่ผมไปอ่านในอัปเดตใหม่นะครับ เฮ้ย ตู้ล็อกเกอร์ก็ไม่มีแล้วพุ้ย เฮ้ย น่าเศร้าอะเนี่ย น่าเศร้าแล้ว ถังน้ำมัน ไม่ ล็อกเกอร์หาย ตู้ล็อกเกอร์หาย ตู้ไม่ยอม ตรงนี้ปีนได้ไหม ตรงนี้จะปีนได้นะ ฮึบ อึ๊บ มันมีที่ปีนได้ มันน่าจะปีนได้ดิ นั่นไงกอง ฮึบ นี่ไงมัน มันปีนบอกว่าให้คลำได้ นี่ไง อึ๊บ โอเค ก็อาจจะปีนได้เว้ย <gasps> โอ้โห ถังออกซิเจน ของแรเลยเนี่ย โคตรแรครับ อ้าว ในนี้มันไม่ขึ้น เดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อ บัก บักด้วยนิดหน่อย พอตอนถือภาพมันจะหายครับ เพราะงั้นเรามาสำรวจเกาะดีกว่า ว่ามีงู เออ งูยังไม่เจอเลยเนี่ย ไปดูซิ เจอหมูแล้วยังไม่เจองูเบย งูงู งูอยู่ไหน โอ้โห แสงสีอะสวยงามมาก ดูสิครับ ดูสิครับ มัน Amazing โอเค ตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับ ความสยองมาแบว งั้นเราก็ต้องทำแคมป์ไฟแล้วแหละ ตรงนี้หินใช่เปล่า หินเนี่ย ผมนึกว่าเรือโผล่มา เฮ้ย ถังอีกแล้ว ทำไมถังเจอบ่อยอย่างไร ถังในแพทเก่านี่หายากยาก พอในแพทใหม่นี่ไปทำเกาะเจอสองสามถังอะ ตอนหนึ่งเกาะ ขอดูการทำแคมป์ไฟหน่อยซื้อ ปึ๊บ นี่เอามาวางตรงนี้ อ่า แล้วก็หิน มีหินแล้วนี่ว่า เฮ้ย ไม่มีไฟแช็กครับ เพราะว่าปกติตอนเกิดมาเนี่ยมันมักจะแถมไฟแช็กมาให้ แต่ครั้งนี้ไม่ ไม่แถมเหรอ โอ้ ไอเกมบ้านี่ <laughs> มันจะ มันจะทำโหดไปแล้ว คือมีดอุปกรณ์อะไรการดำรงชีพขั้นเบื้องต้นนี่มันไม่แถมมาให้เลยครับ ติดเกาะตอนที่มึงนั่งเครื่องบินเนี่ยมันน่าจะมีบ้างนะ มันน่าจะมีอย่างจำพวกอะไรอะพวกมีดคัตเตอร์ ไม่ก็พวกไฟแช็ก มันไม่พกมาเลยครับสักอย่าง พกมาแต่เน็กไทกับชุดโง่ๆหนึ่งชุด นะครับ กับรองเท้าหนัง นะครับ เฮ้ย ไม่เป็นไร อันนี้ถือว่า ติดเกาะ เออ สมจริงดี เฮ้ย ตรงนั้น โอ้โห ประตูเรืองแสง สยองกว่าเก่า อ๋อ ตรงนี้ก็ที่เก่าอะแหละ เพิ่มเติมคือประตูเรืองแสงครับ น่ากลัวเนี่ย ประตูจะลอยได้หรือเปล่าวะ ฮึบ อย่างนี้ต้องเปลี่ยน นี่ เออ ขอดำน้ำดูหน่อย ว่ามันดำได้นานเพิ่มขึ้นหรือเปล่า เช่นดำได้นานขึ้น เฮ้ย เริ่มหน้าแดงแล้ว ถ้ามันลอง อุ้ยอุ้ย อย่างเงี้ย คือมันจะขาดอากาศแล้ว อืม ก็ไม่ต่างกันนะ ไม่ต่างกันมากเลย เอ้า บักอย่างนี้ก็มีเดี๋ยวไอ้จอร์ดเดี๋ยวไอ้จอร์ดยังไม่พร้อม ไม่พร้อม ไม่ตัวยังไม่พร้อม คือเสียงอย่างนั้นไอ้จอร์ดแน่นอน อาวุธก็ไม่มีสักชิ้น แต่ผมจะออกก่อนไม่ได้ครับ ต้องเจองูก่อน เอ้ย มันไม่มืดเหมือนกับ เหมือนกับแพทเก่านะ มันมีแสงจันทร์น่ะ ดูดิ เพราะว่าแพทเก่านี่จะโคตรมืดเลยครับ เดินไปตรงไหนนี่คือ มืดทึบ แต่นี้ยังมีแสงจันทร์อยู่ เออ ใช้ได้เว้ย นะครับ แต่อันนี้มันยัง โอ้ย นั่นไง โอ้ย งูฉกแล้ว เจองูแล้ว สวัสดีงูน้อย เอ้า ไม่ติดพิษอะไรเลยเหรอ ไม่ติดพิษอะไรเลยเหรอครับ เอ้า งูไปไหนแล้ว ไปต้นอะไรอ่ะ อ๋อ ต้นปาล์ม ต้นมะพร้าวอ่ะ มันมีแบบเป็นซีดด้วย ก็คือมันสามารถเกิดใหม่ได้เรื่อยๆแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นงูยังไม่ชัดเลยอ่ะ โดนฉกไปหนึ่งดอก โอเคครับ สำหรับเกม เอ่อ Stranded Deep นะครับ part นี้ผมก็อย่างที่บอกครับว่าผมไม่คิดที่จะเล่นนานนะครับ ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ ไว้ต่อ แพทหน้านะครับ